วันนี้เรามาถึงวันสุดท้ายในอิหร่านแล้วนะครับ
อืม
เราอยู่ที่เตหะรานนะครับ เราเที่ยวอิหร่านมาหลายวันมาถึงวันสุดท้ายเนี่ยเราเริ่มต้นที่สถานทูตอเมริกาต้องเรียกว่าอดีตสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงเตหะรานนะฮะ
ฮะ อดีตสถานทูตอเมริกาฮะ เตหะราน
ซึ่งถ้าย้อนไปในประวัติศาสตร์ก็หลายคนก็อาจจะทันหรือได้รับรู้ว่าเคยมีเป็นจุดเปลี่ยนเหตุการณ์ปฏิวัติครั้งใหญ่ในอิหร่าน และเป็นการพลิกโฉมหน้าอิหร่านในเวทีหรือการเมืองโลกไปเลยครับ
ฮะ จนถึงปัจจุบันเลยนะ
อ่า
ยังเป็นผลสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
อือฮึ นะฮะ อาจารย์สรันพอพอจะเล่าคร่าวๆได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้น
อ่าโอเค เราเราเราได้เคยพูดมาไม่แน่ใจว่าตอนไหนที่พูดถึงว่าโอเคอิหร่านเกิดการปฏิวัติอิสลามขึ้นมาและทำให้พระเจ้าชาห์องค์สุดท้ายนะฮะของราชวงศ์ปาเลวีก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ
อืม อืม อืม
หลังจากนั้นมาอีกปีหนึ่งคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือกลุ่มนักศึกษาแล้วก็ประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เข้าไปเรียกร้องให้สหรัฐเนี่ย ส่งตัวพระเจ้าชาห์กลับมาที่อิหร่าน
อืม
แล้วก็อีกการหนึ่งก็คือว่าทรัพย์สินของชาวอิหร่านที่ไปลงทุนอยู่ใน สหรัฐเนี่ยรวมทั้งเงินที่ไปฝากเนี่ยซึ่งถูกอายัดอยู่เนี่ยขอให้คืน
อืม
พออเมริกาเขาไม่ยอมเนี่ยก็เกิดการห้อมล้อมสถานทูตแล้วก็บุกเข้าไปในสถานทูตเลยซึ่งตอนนั้นยังมีเจ้าหน้าที่สถานทูตอยู่ เยอะเป็นร้อยชีวิตอยู่ก็มีการจับเป็นตัวประกันขึ้นมาในปี
อืม อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็เป็นวิกฤตการณ์ใหญ่ของของโลกในช่วงนั้น
อ่า อันนี้หลายคนก็คงจะคุ้นจากภาพยนตร์ฮอลลีวูด
อ่าอ่าใช่ใช่
ที่ โด่งดังแล้วก็ได้รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลออสการ์ด้วยนะ ก็คือเรื่องอาโก้
อือฮึเรื่องอาโก้
นะฮะ ก็คือพูดถึงการส่งสายลับ ซี ไอเอเข้าไปปลอมตัวเป็นกองถ่ายภาพยนตร์
นะฮะ อืม
นะฮะ เข้าไปเพื่อจะไปช่วยตัวประกัน
จะไปช่วยตัวประกันฮะ
จำนวนหนึ่งที่หลบหนีออกมาจากสถานทูตสหรัฐได้แล้วก็ไป
อ่า
หลบอยู่ในสถานทูตแคนาดา
จุดาครับ
นะครับอ่าอันนั้นก็จะเป็นรายละเอียดตามในภาพยนตร์นะ ซึ่งแน่นอนว่าในภาพยนตร์ก็จะมีการเสริมแต่ง
มันเป็น
เขาเรียกว่าให้มันดูสนุกขึ้น
เป็นเป็นดราม่าเป็นหนังฮอลลีวูด
ให้เป็นดราม่า แล้วก็หลายส่วนก็อาจจะเกินจากเหตุการณ์จริงไปบ้าง
ครับ
เพื่อให้มันดูตื่นเต้นระทึกนะฮะ
จำได้อยู่เบนเอฟเฟล็กเล่นเป็นพระเอก
อ่าเบน แอฟเฟล็กเป็นทั้งผู้กำกับแล้วเป็นพระเอกด้วยนะครับ
เป็นสายลับ อ่า
แล้วก็ โอ้โหลุ้นระทึกนะฮะ แต่ในในความเป็นจริงเนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาจากตัวตัวประกันที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นเองอะว่าตัวจริงว่า
ฮะ ตัว ตัวจริงๆตัวจริงๆเลย
มันไม่ได้มีเรื่องลุ้นระทึกขนาดนั้นนะครับ
อ่า
แต่โอเคแหละ อันนั้นเราก็ไม่ว่ากันในฐานะภาพยนตร์
เป็นภาพยนตร์
นะฮะ แต่ก็ทำให้คนที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รู้ถึง <coughs> เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
หรือ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะ
อ่า
นี่สถานทูตที่เราไปชมเนี่ย เอ่อ เราก็จะเห็น เขาเก็บ
ก็คือเก็บ
อ่าอย่างเช่นซากเฮลิคอปเตอร์
อ่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอเมริกาเขาก็มีพอสถานทูตถูกยึดมีตัวประกันมีการต่อรองระหว่างที่เขากำลังต่อรองเจรจากันอยู่เนี่ยแน่นอนเลยก็คือว่าอีกทางหนึ่งเขาก็เตรียมชุดปฏิบัติการพิเศษเพื่อจะเข้าไปถึงเตหะรานแล้วก็ช่วยตัวประกันขึ้นมาส่งเฮลิคอปเตอร์มาสองลำน่าจะเป็นหน่วยเดลต้า
อ่าฮะ อืม อ่า เดลต้านะฮะอ่า
เฮลิคอปเตอร์สองลำขึ้นมาทีนี้ พอดีพอดีมันจำเพาะบังเอิญหรืออะไรสักอย่างมันเกิดพายุทะเลทรายเข้ามาแล้วก็ซัดเฮลิคอปเตอร์ทั้งสองลำเนี่ยตกอยู่กลางทะเลทรายเลยซึ่งชาวอิหร่านก็บอกว่าพระเจ้าพระเจ้าได้ได้อยู่ข้างเขาว่างั้นเถอะ
อืม ตก อืมซึ่งในในสถานทูตซึ่งปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับไปแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเก็บซากบางส่วนของเฮลิคอปเตอร์นี้ไว้
อ่า ซากบางส่วนเฮลิคอปเตอร์
Definitely, maybe he was a prince.